ช้างแท้นะครับ สร้างแห่พระเวทครับ ช้างแท้สี่เชือกนะครับ ไม่ขี้สร้างเลยพี่น้องเด้อไม่ขี้สร้าง สร้างเตรียมแห่พระเวทครับ สร้างแท้นะครับ มาจากสุรินทร์ สี่เชือกนะครับ โอ้ เล่นน้ำครับชอบเล่นน้ำ <laughs>
เจ้าหน้าผู้ขี่คอยนอนกาเด้อ ไกลหลายไปไกลหลาย เอาเอาตรงตัวให้ เตะ ให้ตัวที่สองเลยนะให้แต่ตัวเดียว
ช้างช้างรับตังค์อยู่ครับตอนนี้ <laughs> ชอบเล่นน้ำ โอ้
ออกเลยอย่าอันตรายอยู่เส้นขาว
น่าโอ้ พูดอ่ะ
อย่าล้ำอย่าล้ำดูลูกหลานด้วยครับดูลูกหลาน
เปียกเปียกเปียก โอ้ โอ้ ปาด อ่าอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้ง
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง มาเลย เอาให้เลยครับให้เลยตังค์ให้เลย
เออ ยื่นนะ หลังจากแห่พระเวทมาเหนื่อยๆนะครับ น้องช้างก็ เพิ่มพลังนะครับ ช้างทั้งสี่เชือกก็เพิ่มพลังเพิ่มพลัง มีอาหาร เป็นต้นกล้วยใบอ้วยใบกล้วยนะครับใบกล้วยต้นกล้วย เพิ่มพลังให้น้องช้าง ตอนนี้กำลังหิวครับ แห่พระเวทมาเหนื่อยๆ กำลังหิว กินใหญ่เลยนะครับ เพิ่มพลังเพิ่มพลัง หลังจากแห่พระเวทเข้าเมืองนะครับมาถึงวัดเรียบร้อย มาถึงวัดศรีสะอาดก็เพิ่มพลังหน่อย